สวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนผมชื่อ ซี ดี สี่ ครับ อยากรู้จักผมไหมล่ะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเป็นใคร วันนี้ผมมีเจ้าตัวเชื้อโรคที่ทำให้น้องๆไม่สบายมาแนะนำครับ นี่ไงครับเจ้าพวกเชื้อโรคที่น่ากลัว น้องจำไว้ให้ดีนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าโรคท้องร่วง ตัวนี้เป็นเจ้าโรคหวัด ตัวนี้เป็นเจ้าโรคปอดบวม ตัวนี้เป็นเจ้าวัณโรค ส่วนตัวสุดท้ายนี้คือเจ้าตัวร้ายครับ มันร้ายและน่ากลัวมาก อ้อผมลืมแนะนำตัว ผมชื่อ ซี ดี สี่ เป็นเม็ดเลือดขาวที่แสนดีและใจดีครับ เด็กสองคนนี้ชื่อพี่ส้มจี๊ดกับน้องถั่วงอกครับ ที่ไม่สบายเหมือนน้องๆครับ พี่ส้มจี๊ดกับน้องถั่วงอกอยู่กับคุณตาคุณยาย พี่ส้มจี๊ดเป็นเด็กดีถ้ายายบอกให้ทานยาก็จะทานทันที แต่น้องถั่วงอกไม่ยอมเชื่อฟัง ยายบอกให้ทานยาก็ไม่ทานวิ่งหนีไปเที่ยวอยู่เรื่อย น้องๆล่ะครับเป็นเด็กดีหรือเปล่า ผมอยากให้น้องๆลองจับที่ท้อง ที่แขน ที่ขา อ่า ลองจับดูแล้วใช่ไหมครับ และน้องๆรู้ไหมครับว่ามีอะไรอยู่ในท้องแขน ขาของเราครับ นั่นก็คือผมเองครับ เม็ดเลือดขาวแสนใจดีกับเพื่อนของผมเม็ดเลือดแดงที่น่ารัก เห็นผมไหมครับ และนี่เพื่อนของผม เม็ดเลือดแดง จะคอยช่วยนำอากาศที่ดีเข้าไปในร่างกายของน้องๆ น้องๆลองสูดหายใจพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สองสาม นั่นแหละครับคือหน้าที่ของเพื่อนผมเม็ดเลือดแดง ทีนี้ก็ถึงคราวสุดหล่ออย่างผมแล้วครับน้องๆจำผมได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วครับผมเองครับ ซี ดี สี่ ผมเป็นเม็ดเลือดขาวครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าผมกำลังจัดการเจ้าเชื้อโรคตัวร้าย ยา นี่แน่ จ้าอะโจอะโจฮึบจ้า เรามาถามคุณหมอกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วผมมีหน้าที่อะไร คุณหมอมาพอดี สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดี เม็ดเลือดขาวสุดหล่อ
คุณหมอครับ เม็ดเลือดขาวสุดหล่ออย่างพวกผมมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็คอยปกป้องดูแลเด็กๆที่ไม่สบาย และคอยจัดการกับเจ้าเชื้อโรค และเจ้าตัวร้ายยังไงล่ะครับ อย่างเจ้าพวกนี้ไง
ถ้าพวกผมมีอยู่ในตัวของน้องมากๆพวกผมจะสามารถจัดการเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ เม็ดเลือดขาวจะคอยปกป้องเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะหายป่วย ร่างกายก็จะแข็งแรงครับ
แต่ถ้าพวกผมเม็ดเลือดขาวมีน้อยกว่าเจ้าเชื้อโรคตัวร้าย น้องๆก็จะไม่สบายแบบนี้ เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรนะ ใช่แล้วครับน้องถั่วงอกที่ไม่ยอมทานยา ดูสิครับน้องถั่วงอกไม่ยอมทานยาเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันจะแข็งแรง แล้วมันกำลังจะมาจัดการกับผมซะด้วยครับแย่แล้วครับมันมาแล้ว อย่านะ น้องๆสงสัยไหมครับเจ้าเชื้อโรคนี้มาอยู่ในร่างกายน้องถั่วงอกและน้องๆได้อย่างไร ก็ตอนที่น้องๆอยู่ในท้องของคุณแม่ไงครับ น้องๆครับเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายนี้จะซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณแม่ และพวกมันจะค่อยๆแอบเข้าไปในร่างกายของน้องๆเพื่อที่จะทำร้ายน้องๆตอนน้องๆเกิดมาไงครับ แย่แล้วครับดูสิครับ เพื่อนๆของผมโดนพวกมันจัดการซะน่วมเลยไม่สามารถปกป้องน้องๆได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้น้องๆต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมต้องทานยา ถ้าน้องๆไม่ยอมทานยาเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันจะเข้าไปอยู่ในตัวผมและออกลูกเต็มไปหมด ทำให้ตัวผมบวมขึ้นบวมขึ้นแล้วก็แตกตายเลย <laughs> แล้วมันก็จะจับพวกเพื่อนๆผมไปหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้น้องๆก็จะแย่แน่ๆใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันครับ ว่าถ้าเราทานยาจะเป็นอย่างไร ถ้าน้องๆทานยาเข้าไปยาพวกนี้จะเข้าไปช่วยจัดการเชื้อโรคตัวร้ายที่มันอยู่ในเลือดและตัวผม ดูสิครับบินเข้ามาในร่างกายเราแล้ว แน่นี่แน่อาจารย์ยา
เฮ้ย ยายโอ้ย เฮ้ยมาสิ
ชั่ว ชั่ว
เฮ้ยยะ
อ้อ
ยาย
พอยาจัดการเจ้าพวกเชื้อโรคตัวร้ายแล้ว
เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ย
พวกมันก็ไม่สามารถออกลูกได้อีก น้องๆครับเห็นอะไรนั่นไหม เจ้าตัวร้ายตัวใหม่โผล่มาอีกสีหนึ่งแล้วครับ น้องๆอาจจะสงสัยว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย ทั้งๆที่ยากำลังจัดการพวกมันอยู่ นั่นก็เพราะยาของเราจะมีพลังแค่สิบสองชั่วโมง พอยาของเราอ่อนแรงลงเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันก็จะแอบแบ่งตัวเป็นสีใหม่ไม่ให้พวกยาจำได้ง่า เพราะฉะนั้นน้องๆต้องทานยาให้ตรงเวลาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พวกเชื้อโรคตัวร้ายมันแบ่งตัวเปลี่ยนสีใหม่ได้นะครับ ทีนี้ยาที่น้องๆทานเข้าไปก็จะจัดการพวกเชื้อโรคตัวร้ายได้ เย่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  ดูสิครับยากลับมามีพลังและจัดการอัดเจ้าตัวร้ายได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราควรจะทานยาให้ตรงเวลาใช่ไหมครับเราต้องทานยาให้ตรงเวลานะครับ ถ้าน้องๆทานยาได้ตรงเวลาผม ซี ดี สี่ เม็ดเลือดขาวก็จะคอยปกป้องน้องๆตลอดไป
เฮ้ย
พวกยามาช่วยจัดการให้น้องๆแล้วครับ
ยายโอ้ย เฮ้ยมาสิ เฮ้ยยะ
ยา
ยาย
จัดการมันเลยวู้วู
เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ย
้จ้าโช อา และนี่คืออาหารที่ ซี ดี สี่ อย่างพวกผมชอบชอบ ถ้าน้องๆทานอาหารพวกนี้ น้องๆก็จะมีพวกผม ซี ดี สี่ ตัวอ้วนแข็งแรงเอาไว้ต่อสู้กับเจ้าตัวร้าย อ๋อลืมไป พวกผมไม่ชอบขนมแบบเป็นซองๆนะครับ และถ้าเราไม่ทานยาก็จะเป็นเหมือนกับน้องถั่วงอกทำให้เจ้าตัวร้ายออกลูกมาเยอะแยะ ซี ดี สี่ ของน้องถั่วงอกจึงมีแต่ตัวที่ไม่แข็งแรงหน้าตาไม่สวยต่อสู้เชื้อโรคไม่ได้ เจ้าเชื้อโรคตัวอื่นๆก็จะหัวเราะชอบใจเพราะทำให้น้องถั่วงอกป่วยได้ไง ฉะนั้นน้องๆต้องจำไว้นะครับต้องทานยาให้ตรงเวลาเราจะได้แข็งแรงตลอดไป เห็นไหมครับน้องถั่วงอกหายป่วยแล้วเพราะทานยาตรงเวลาตามที่คุณหมอบอกเลย พี่ส้มจี๊ดก็ทานยาตรงเวลา พี่ส้มจี๊ดจึงชนะเจ้าตัวร้ายด้วย เย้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  พี่ส้มจี๊ดน้องถั่วงอกแข็งแรงสดชื่น และอยากชวนเพื่อนๆไปดูหมีแพนด้าที่สวนสัตว์ด้วยกัน ดูสิครับหมีแพนด้าน่ารักจังเลย น้องๆทุกคนครับอย่าลืมทานยาให้ตรงเวลานะครับ บ๊ายบาย